สวัสดีครับ เข้าใหม่ครับ BMW E60 ครับ 525i นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ปี 2008 นะครับ ทรงเดิมๆ เนียนๆเลยครับ บอดี้บางเดิมไม่มีชนนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ ปี 2024 เบิกนะครับ ล้อเบิกนะครับ คันนี้เป็นดิส4ล้อนะครับ ไฟท้ายใสๆนะครับ เครื่องเงียบๆ แน่นๆเลยครับ ภาษี 69 นะครับ คันนี้มีประกันชั้น 3 ด้วยนะครับ รถเก็บมาหมดแล้วนะครับ ช่วงล่าง ลูกหมากเก็บมาเรียบร้อยแล้วครับ รถคันนี้พร้อมใช้ยาวๆเลยครับ สีเงาๆนะครับ เดิมๆนะครับ 90% นะครับ หลังคาสวยนะครับ ไม่มีด้านนะครับ ดูภายในนะครับ
นะ
นี่นะครับ ภายในนะครับ
1300ขึ้นเลยนะ
พวงมาลัย3ก้านนะครับ
นะครับคุณป้าคอยรับสายด้วยนะ ครับจะได้ประสานงานกันว่าจะไปตรวจสอบบ้านไปเยี่ยมบ้านยังไงต้องการความช่วยเหลืออะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับ
full option นะครับคันนี้ คอนโซลสวยนะครับประตูสวยครับไม่มีแตก
นะฮะ
สภาพดีมากเลยครับ บอดี้สวยมากเลย
เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดเข้าไปช่วยตรวจสอบดูแลเดี๋ยวจะประเมินเนาะ
หลังคาเนียนๆนะครับ ไฟติดครบหมดทุกจุดนะครับ
นะคุณริสมาเนาะว่าจะช่วยเหลือตรงไหนยังไงได้บ้างนะครับ นะฮะนะคุณป้าใจเย็นๆนะ
ไม่แท้นะครับ 260,000นะครับ
รอสักนิดหนึ่งรอสักนิดหนึ่งเอาละนะครับขอบคุณทั้งคุณนุริสมาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณป้าบุญเรืองด้วยนะครับ
แอร์เย็นนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ เรื่องราวแบบนี้นะครับบางทีรายการของเราจะไปเขาเรียกว่ายื่นมือไปช่วยเหลือโดยตรงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยมันก็ต้องดูบริบทของ
ไม่มีแจ้งเตือนใดๆนะครับ คอนโซลสวยนะครับ แอร์แบ็ก 8 ใบรอบคันนะครับ
การเกิดเหตุด้วยว่าเกิดเหตุอะไรยังไงแต่ว่าถ้าเผื่อว่า กรณี
ดูข้างหลังนะครับ
นะครับ นนทบุรีเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วเห็นบอกว่า
หลังสวยๆเลยครับ
เอา
ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ
ข้าวไปให้นะฮะเอาไข่ไปให้ฮะแต่ว่าบ้านที่ได้รับความเสียหายยังไม่ได้รับความช่วยเหลือยังไงแต่ว่ายังไงก็ตามฮะเดี๋ยว
แอร์หลังปรับอุ่นร้อนได้นะครับ
ให้ทางพม. จังหวัดเข้าไปช่วยตรวจสอบนะครับว่าจะช่วยเหลืออื่นๆใดๆเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับแล้วก็
บอดี้สวยมากครับคันนี้
ฝากทาง
ไม่มีชนนะครับ
เทศบาลด้วยแล้วกันนะครับว่าสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ม่านใช้ได้ครบนะครับ มีม่านให้ครบ
ใช้เซนะครับ
ทำงานปกตินะครับ ม่านหลัง เทิร์นลงปกตินะครับ ระบบเซ็นเซอร์ใช้ได้ครบรอบคันนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ทำงานปกตินะครับ Memory Mode ด้วยครับ ฝาหลังเปิดจากรีโมท ใช้งานได้ปกตินะครับ ไปดูห้องเครื่องกันครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ความร้อนมีปัญหานะครับ เจ้าของเก่าเซอร์วิส ชุดใหญ่มาเลยนะครับ หล่อๆสวยๆอย่างนี้นะครับ ราคาเปิดที่ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทนะครับ ประกันชั้น 3 นะครับ ภาษี 69 นะครับ รถปี 2008 นะครับ บอดี้สวยๆ ไม่เคยชนนะครับ เซอร์วิสชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ คันนี้ ใช้ยาวๆเลยครับ ฝากกดติดตาม Facebook TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ